สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดด้วยการเป็นลามาฮาสโลดอนนะ โอ้แล้วแม่งเกิดมาวันแรกแล้ว ทุกคนดูนั่นดิ เดี๋ยวไปฟังกฎกติกากันก่อนเลยนะทุกคน โอเคทุกคน เดี๋ยวไปฟังกฎกติกากันเลยนะ รอก่อนแป๊บหนึ่งสักครู่สักครู่สักนิดสักหน่อย ถ้าถามว่าทำไมมาอัดตอนกลางคืนก็ ไม่รู้เหมือนกันทุกคน โอเคทุกคนเริ่มกัน โดยวันแรกผมสามารถเลือกเกิดได้ว่าจะเกิดที่ไหนนะทุกคน สมมติเกิดที่นี่นะ แล้วตอนกลางคืนอ่ะ ผมต้องเดินทาง ถ้าจะเดินทางไปถึงไหน สมมติผมเกิดที่วีซ่า ไปภูเขา ตรงนี้ ไปทุนด้า ไปป่าแดงไปหนองน้ำ แล้วก็ไปเกาะกลาง ไปนี้ไปนี้ไปเรื่อยๆนะ แล้วอาหารที่กินได้ ก็คือเนื้อ เนื้อที่กินได้จะต้องเป็นเนื้อของผู้เล่นเท่านั้นนะ เช่นเนื้อแบบนี้ทุกคน เนื้อแบบนั้น แล้วก็พืช พืชจะกินได้สองชนิดก็คือต้นเบอร์รี่ ฝักสาหร่ายทะเล แล้วก็ ต้นนี้ทุกคนนะเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าตามัน ตรงนู้น ก็คือต้นนี้ ไหนวะ คนดูบอกไหนว่าแม่ง เอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆไอ้หนุ่ม โหเรามาเจอคาโดนเทอรัสด้วย สวยครับจะได้ hardcore หน่อย ตอนนี้ทุกคน ผมจะมีสิทธิ์กินได้แค่ต้นเท่านี้นะ แต่ตกกลางคืนผมต้องเดินทางห้ามกินพวกนี้นะ จะถือว่ากินไม่ได้นะ โอเค งั้นไปดูกันเลย let's go เอ้ย โอเคทุกคนไปกันเลย ตอนนี้รอก่อนแป๊บดึงนะทุกคน ผมไม่แน่ใจว่าถ้าผมไล่กับถ้าผมจะสู้กับโคลาตอสจะไหวไหม โอเคทุกคนวันนี้ผมมาอยู่ที่นี่นะ ซึ่งคืนนี้ผมต้องเดินทางไปที่เกาะภูเขาไฟ ซึ่งสีผมก็แต่งมาแล้วนะ มันแฝดมาเลยว่ะ โอเคทุกคน วันแรกก็ฝนตกเลยนะ ต้องไปหาที่อยู่นะ แต่ตอนนี้ผมจะ ไปหาแถวแถวต้นเบอร์รี่นะทุกคน อุ้ยน้ำเริ่มขึ้นแล้ว ต้องไปแอบแล้วทุกคน เดี๋ยวเจออีกครั้ง โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ปลอดภัยนะ แต่ถ้าเรื่องต้นกินเบอร์รี่เนี่ย อุ้ยแล้วพอดีเลย เอ้ย อ๋อไม่เป็นไร คือเกิดมาวันแรกเนี่ยเราจะสามารถอยู่ได้จนถึงตอนกลางคืนนะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดมากลางคืนเนี่ย ก็รอให้มันเป็นอีกวันหนึ่งแล้วก็กลางคืนนะทุกคน โอเคไหม ซึ่งตอนนี้ damage ผมก็แค่38เลือดก็ตั้ง3,000นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าผมโตแล้วมันจะเป็นยังไงนะ ก็น่าจะ ใหญ่ขึ้นแหละ ปัจจุบันก็นึกว่าแบคคิโอซอรัสแล้ว เฮ้ย ทุกคนน้ำลดแล้ว ไป ไป ไปกินต้นเบอร์รี่กันทุกคน ไปเลย ไปเลย let's go let's go let's go แล้วก็เจออีกครั้งนะทุกคน ทุกคนแล้วคือ ผมจะลงไปกินต้นเบอร์รี่ แต่ต้นเบอร์รี่ไม่รู้อยู่ไหน นี่ไหม อ้าว ต้นเบอร์รี่อยู่ไหนอะอ๋อ อยู่นู่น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  ตาถั่วผม ทุกคนผมตาถั่วนะ มองไม่เห็นเองแหละ เฮ้ แล้วก็อึอึต้นเบอร์รี่เข้าไป สารอาหารทั้งนั้น ส่วนวันแรกเนี่ย ผมคิดว่าผมจะมาคลุกโคลนแล้วก็รับประทานน้ำนะ แล้วก็เชียเหมือนกดสติกูเปล่า เฮ้ยเฮ้ยแต่ก็ดีเหมือนกันนะทุกคนไอตัวเนี้ย โอเคได้เวลากินน้ำละ ตอนนี้ผมก็6 ปีนะ ผมสามารถเล่นจนถึง5 วันนะอ๋อไม่แน่ใจเหมือนกัน เฮ้ย เจอเด็กหลง ไปช่วยกันมานี่ไอ้หนูไม่กูตื้อซะดีๆไม่เชื่อไปแล้วโดนพี่โคลาโผล่ขึ้นมาใช้กับสแกนปุ๊บตกใจนะเฮ้ย เฮ้ยทุกคนทุกคน ขอโทษทุกคนซีรีส์นี้สั้นเกินหรือไปนะทุกคน ถ้าผมโดนฆ่าคลิปนี้จบทันทีก็มีแค่นี้